สวัสดีครับ หกร้อยสอง วันสงครามยูเครนบ้านแอดมินนี่ลมหนาวนี่พัดมาแล้ว ที่ยูเครนก็คงใกล้หนาวแล้วเช่นกันนะครับ พอถึงหน้าหนาวที่ไรเนี่ยแอดมินผวานี่ทุกครั้ง เพราะว่าได้ข่าวว่ารัสเซียจะรบเก่งในหน้าหนาวนะครับแอดมินเข้าใจว่ามันเป็นความหวังของกองเชียร์รัสเซีย อย่างน้อยก็มีความหวัง แม้ว่าหน้าหนาวที่ผ่านมา ผลงานของรัสเซียก็ยังจับต้องนี้ไม่ได้ อธิบายเพิ่มเติมนะครับ สี่แคว้นที่รัสเซียยึดได้เนี่ยมันเป็นการสมยอมของประชาชน แทบไม่มีการต่อสู้จะมีก็แค่มาริอูปอลนี้เท่านั้น และตอนนี้ยูเครนเนี่ยกำลังไล่ยึดคืนอยู่นะครับ แม้ว่าจะช้าบ้าง แต่ก็ทำให้รัสเซียนี่หนักใจมาก หน้าหนาวนี้นะครับ เกาหลีเหนือส่งอาวุธให้กับรัสเซีย รัสเซียคงมีความหวังนี้มากขึ้น แต่ว่าเหมือนนกรู้นะครับ ยูเครนก็ได้อาวุธสำคัญมาเช่นกัน และยูเครนไม่รอให้ถึงหน้าหนาวแล้วครับ ยูเครนใช้ เอ แท็ก ขีปนาวุธระยะไกลที่เฝ้ารอมานาน ส่งไปทำลายสนามบินทางตะวันออกของเมืองลูฮันส์ แล้วก็ทางตอนใต้ของเมืองเปอร์เตียนส์นะครับ แน่นอนว่ามันยับ เป็นการส่งสัญญาณว่าหน้าหนาวนี้ใกล้เข้ามาแล้ว แม้ว่าหิมะยังไม่มา แต่ว่ายูเครนเนี่ยส่งความหนาวไปให้กับรัสเซียนี่ซ้อมหนาวเอาไว้ก่อน เอ แท็ก สร้างความหนาวให้กับรัสเซียได้เป็นอย่างดี เรียกว่าหนาวก่อนฤดูกาลนะครับ เพราะว่า เอ แท็ก เนี่ยมีพิสัย สามร้อย กิโลเมตร มันเกินกว่าที่รัสเซียจะตอบโต้ได้ แม้รัสเซียจะมีไฮเปอร์โซนิก แล้วก็ขีปนาวุธร่อน แต่มันไม่มีความแม่นยำพอนะครับ ที่จะนำไปทำลาย เอ็ม สองเจ็ดศูนย์ ตัวที่ยิง เอ แท็ก ได้ รัสเซียหาไม่เจอว่ายิงมาจากไหนอีก ต่อไปนี้ยูเครนเนี่ยจะทุบรัสเซียได้ดียิ่งขึ้นแน่นอนนะครับ เพราะระยะ สามร้อย กิโลเมตรเนี่ยเลือกเป้าหมายได้แบบไม่กดดัน การยิง เอ แท็ก ของยูเครนในครั้งนี้สร้างความเสียหายกับรัสเซียนี่เป็นอย่างยิ่ง รอดูว่าดิมิทรี เมดเวเดฟจะออกมาขู่นิวเคลียร์อีกครั้งนี้หรือไม่ ส่วนเมืองเอฟเอฟกาก็ยังมีการปะทะหนักและยูเครนมีความคืบหน้าในขณะที่รัสเซียนี่เสียหายหนักนะครับ ส่วนกลาโหมของยูเครนรายงานตัวเลขวันที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ออกมา ทหารของรัสเซียเสียไปแล้วประมาณ สองแสนเก้าหมื่นห้าสิบ นาย เพิ่มขึ้น หกร้อยยี่สิบ นาย ถือว่าสูง เจ็ด วันติดต่อกันแล้วนะครับ ต่อมานี่เป็นรถถังครับ สี่พันเก้าร้อยแปดสิบเอ็ด เพิ่มขึ้น สอง คัน ยานเกราะ เก้าพันสี่ร้อยยี่สิบ เพิ่มขึ้น สิบห้าปืนใหญ่ หกพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เพิ่มขึ้น แปด นะครับ ระบบจรวดหลายลำกล้อง แปดร้อยสิบสี่ เท่าเดิม ระบบป้องกันภัยทางอากาศ ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เท่าเดิม เครื่องบิน สามร้อยสิบเก้า เพิ่มขึ้น หนึ่ง ลำ เฮลิคอปเตอร์ สามร้อยยี่สิบสาม เพิ่มขึ้น หก ลำ อันนี้ก็เป็นฝีมือของ เอ แท็ก ก็น่าจะเป็นแบบนั้นนะครับ โดรน ห้าพันสามร้อยหนึ่ง เพิ่มขึ้น สิบ ขีปนาวุธร่อน หนึ่งพันห้าร้อยสามสิบสี่ เพิ่มขึ้น หนึ่ง นะครับ เรือรบ ยี่สิบ เรือดำน้ำ หนึ่ง เท่าเดิม พาหนะ เก้าพันสามร้อยสาม เพิ่มขึ้น สิบ แล้วก็อุปกรณ์พิเศษ เก้าร้อยแปดสิบสอง เท่าเดิมนะครับ ต้องรอดูผลงานของ เอ แท็ก ว่าจะเปลี่ยนเกมให้กับยูเครนนี้ได้หรือไม่ และ เอ แท็ก จะสร้างความหนาวให้กับรัสเซียนี้ขนาดไหน และหน้าหนาวนี้รัสเซียจะรบเก่งขึ้นไหมนะครับ